เราไปคุยกับจำเลยเลยนะฮะนี่ก็คืออาจารย์วรวิทย์บารูรองหัวหน้าพรรคประชาชาติเป็นว่าที่สสเขตหนึ่งพรรคประชาชาติจังหวัดปัตตานีนะฮะอาจารย์วรวิทย์สวัสดีครับอาจารย์
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปัญญาไทยครับสองท่านทั้งสองท่านครับครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ ผมบอกว่าอาจารย์เป็นจำเลย <laughs> อาจารย์อาจารย์มีภาพอาจารย์อยู่ในเหตุการณ์นะอาจารย์ช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
งานด้วย
นะฮะว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมถึงมันถึงออกมาแบบนี้ฮะอาจารย์ฮะ
คือ ผมเนี่ยนะฮะก็เมื่อทางพรรคมอบหมายนะฮะคือทางเขาไปเชิญไปทางพรรคหัวหน้าพรรคหรือว่าเลขาธิการพรรค ทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ผมเข้าไป อันหนึ่งก็เนื่องจากว่าผม อยู่ในพื้นที่เลือกตั้งของผม อันที่สองก็คือ ผมก็เคยสอนอยู่ที่นั่นที่สำคัญนะฮะผมก็เคยดูแลเป็นรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาอยู่ก่อนแล้วที่นั่นนะนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นผมก็คงจะรู้พอสมควรในเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ ทีนี้การไปวันนั้นผมไปในช่วงบ่าย ช่วงก็เกือบบ่ายบ่ายมากแล้วนะก็คือตอนไปในช่วงที่อาจารย์มาร์คกำลังแสดงปาฐกถาอยู่ ก็ได้ฟังอาจารย์มาร์คพูดโดยทางซูมนะทางซูมทางซูม
ครับ
นะครับ ก็ฟังอาจารย์พูดนะก็เสร็จแล้วก็มาถึง การเสวนาสามคนก็ผมก็ไปนั่งคุยนะตามตามที่หัวข้อกำหนดไว้นะครับ
ครับ
อ่า ก็การกำหนดไว้ก็คือหัวข้อกำหนดไว้ก็คือเรื่องของสันติภาพปัตตานีนะครับกับ
ค่ะ
ครับ
การกำหนดตนเองฮะกำหนดอนาคตตนเอง เราก็พูดไปตามลักษณะของวิชาการนะฮะโดยผมเน้นหนักในวันนั้นนะฮะผมเน้นในเรื่องของ uh, internal self determination นะครับคือการกำหนดภายในนะฮะ ที่เลือกตรงนี้เพราะอะไรครับเลือกเพราะว่าเราเนี่ยใน นโยบายพรรคเราเนี่ย เราก็มีสี่ตัวนั่นนะฮะก็คือมิติทางด้าน การเมืองมิติทางด้านสังคมมิติทางด้าน เศรษฐกิจแล้วก็มิติทางด้านเอ่อ culture นะครับ สี่ตัวเนี่ยผมก็เน้นในจุดตรงนี้แหละนะครับที่พูดไปก็ผมเข้าใจว่าผมพูดพูดในประเด็นของ เอ่อ self determination จริงๆนะฮะก็ไม่ได้ เอ่อก็เรื่องของเอ่อนักศึกษาจัดไปก็เป็นเรื่องของนักศึกษาซึ่งสามารถแสดงความคิดเห็นของเขาได้
ค่ะ
ส่วนเรื่องของกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อมหาวิทยาลัยเป็นผู้จัดนะเราก็ แน่นอนมันจะต้องผ่านการอนุญาตการอะไรต่างๆนะถึงแม้มหาวิทยาลัยจะไม่ใช่ผู้จัดโทษทีนะมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นผู้จัดกลุ่มนักศึกษาเป็นผู้จัด
ครับ
แต่ว่าทุกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแน่นอนนะครับผู้
ฮะ
ที่มีความรับผิดชอบจะต้องจะต้องรับรู้นะครับว่า ก็จะมีอะไรยิ่งที่จัดที่คณะด้วย ด้วยด้วยเหตุนี้นะสถาบันวิชาการ
ครับ
เราก็ไปพูดด้วยเรื่องของวิชาการนะก็คง ในฐานะที่เป็นอาจารย์เก่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะก็ไปพูดปกตินะครับครับ
ครับ อาจารย์ฮะ งานที่จัดขึ้นเนี่ย ภาคสี่ทราบเรื่องไหมฮะ
ไอ้นั้นผมไม่ทราบผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบ
ลึกๆอาจารย์คิดว่าภาคสี่ทราบเรื่องไหมแล้วก็ผู้ที่ถือว่ามาบรรยายมาเสวนาในงานดังกล่าวเนี่ยนะฮะคือภาพ
เออถ้าผมดูไอ้ไอ้ข้างหน้าข้างหน้านะมันมีอยู่สี่คนนะ
อืม
ฮะ
สองในสี่คนนั้นเป็นทหารแน่นอนนะเพราะว่าเพื่อนรู้จัก
ครับ
อืม
กำนันที่ไปด้วยกันเขารู้จักแน่นอน
ค่ะ
ฮะ
เขาอาจจะส่งไปในลักษณะของการเป็นสังเกตการณ์ก็ได้
ค่ะ
อืม
นะครับไปสี่คนกันทั้งหมดนะฮะอ่านี่ก็เป็น เป็นเป็นทีมที่ผมไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้คุยกันนะนะก็รู้จักกันเขาเป็นทหารอยู่
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะไปฟังก็ไม่ได้ว่าอะไร
ฮะ
นะครับ จะบอกว่าทราบหรือไม่ทราบ
คือเท่าเท่าเท่าที่ดูวิทยากรแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะออกมาในรูปนี้ถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือผมอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากจะจะคุยกับพี่น้องนะเรื่องของ จังหวัดชายแดนใต้เป็นเรื่องของทั้งประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่าลืมว่าคนที่นี่นะที่รักประเทศมันมีมากกว่านะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะพูดอะไรออกมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในวิถีซึ่งแน่นอนนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นทางวิชาการ นะครับเป็นเรื่องวิชาการส่วนของเด็กที่พูดที่ไปทำมันก็เป็นเขาก็จำลองเขาบอกว่าจำลองประชามตินะครับ
ครับ
ทีนี้การที่จะไปใส่แยกดินตรงดินแดนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะผมผมคิดอยู่ตลอดนะครับว่าหัวหน้าพรรคผมเนี่ย เป็นถึงรองประธานรัฐสภาเป็นรัฐมนตรีเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วนะฮะ
ฮะ
ไอ้ปฏิญาณตนเขารับตำแหน่งแต่ละครั้งนะก็ปฏิญาณต่อหน้าองค์พระมหากษัตริย์นะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากนายทหารทั้งหลายนะฮะที่ดื่มน้ำไว้พระสัตยา
คืออาจารย์พูดถึงอาจารย์อาจารย์วันนอร์ถูกไหมฮะ
ถ้าหากว่า ใช่ครับหัวหน้าพรรคผมเนี่ยถ้าถึงขนาดนั้นยังมีแนวคิดอย่างนี้ผมว่าประเทศไทยก็คงแย่แล้วนะนะ
อ่า ฮะ
อืม
นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ในแวดวงการเมืองสี่สิบสามปีแล้วนะนะ
คือคือ ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นผมว่าต้อง
กลุ่มกลุ่มที่เขามีความพยายามในการที่จะแยกดินแดนเนี่ยมีความไม่พอใจอาจารย์วันนอร์ด้วยซ้ำไปที่ผมทราบมานะ
ก็ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงคือจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็คิดว่า นะ ผมก็คิดว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคิดว่าคนที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขารักประเทศแต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดอนาคตของตัวเอง
ครับ อืม
สี่สิบแปดกี่สิบปีแล้วที่อยู่ตรงนี้ที่ใช้กฎหมายต่างๆมีอะไรดีขึ้นปัตตานีนะ ปัตตานียังเป็นเป็นยังเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศไทยการศึกษาก็เช่นเดียวกัน
ครับ ฮะ
มันคืออะไรแล้วจะอยู่อย่างนี้กันต่อไปหรือ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดแก้นะฮะเพราะฉะนั้นพรรคประชาชาติจึงนำเสนอวิธีการแก้
ครับ
นะใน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 นโยบายของเรา นะครับไม่ว่าใน
คือนโยบายของของประชาชาติต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอะไรเด่นๆบ้างฮะ มี
ผมยกตัวอย่างในสี่หัวข้อ
ไม่มีเรื่องที่บอกว่าจะต้องไปยุยงแบ่งแยกดินแดนถูกไหมฮะ
ใน ในสี่หัวข้อที่ผมพูดที่ผมเน้นนะนะ
ฮะ
อืม
นะที่ผมเน้นอยู่นะครับมีสี่ข้อนี้ที่ตัวที่มีอยู่ในในนโยบายนะ
ครับ
ถ้าหากว่าใครไปดูไอ้โปสเตอร์ที่ผมหาเสียงอยู่จะมีโปสเตอร์หนึ่งที่ผมเขียนว่าพุทธมุสลิมกลับสู่ถิ่นเกิดนะ
ค่ะ
พุทธมุสลิม กลับสู่แผ่นดินแผ่นดินถิ่นเกิดนะ
ครับ
นี่เราก็ตระหนักว่าสังคมนี้มันเป็นสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมเป็นพหุสังคม
อืม
คนส่วนใหญ่ต้องอยู่ได้คนส่วนน้อยต้องได้รับการดูแลอันนี้เนี่ยในทางด้านทางด้านสังคมทางด้านการเมืองนะเราพูดไกลสุดก็ดูในเรื่องของเอ่อการอะไรนะการการการจังหวัดจัดการตนเองการเลือกตั้งผู้ว่า นะครับซึ่งเป็นการพูดโดยทั่วไปเมื่อมีความมีความพร้อมและก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะอันนี้สำคัญ
ครับ
ผมเสนอตั้งแต่ต้น คือระบบเศรษฐกิจฐานคุณธรรม ผมในลักษณะที่ทำเรื่องนี้มาสามสิบกว่าปีนะฮะ ฐานคุณธรรมตรงนี้ไม่ได้ของว่าเฉพาะมุสลิมเท่านั้น จะเป็นวิถีพุทธวิถีคริสต์ก็ได้แต่เป็นเป็นเป็น ฐานไอ้คุณธรรมนี่ก็ไม่ไปเบียดบังไม่ไปกดดันไม่ไปขูดรีดเขาอันนี้คือคือสิ่งที่ประชาชาติใส่ไว้ใน ในในเพราะว่ามันสอดคล้องกับสังคมที่นี่สังคมที่มีคนอาศัยอยู่เป็นมุสลิม
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นการจะแก้ปัญหามันก็ต้องแก้ในทั้งระบบในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของอะไรก็ยกตัวอย่างที่ soft loan เนี่ยนะ คนมุสลิมก็ต้องรับไม่ได้เพราะมันมีแม้กระทั่ง soft loan เนี่ย ก็ดอกเบี้ยก็มีอยู่
อืม
คนมุสลิมจะไม่ได้รับอะไรตรงไหนนะทีนี้ก็ต้องแก้ ในเรื่องของ culture นะในเรื่องของวัฒนธรรม
ค่ะ
ครับ
พรรคพูดถึงเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมพูดถึงสังคมพหุภาษา เราจะเอาความโดดเด่นของพหุภาษาเนี่ย ในการที่จะให้มันสามารถที่จะสร้างใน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 ทางเศรษฐกิจได้ เราต้องการจะเห็นไออาเซียนเกตเวย์นะครับ
ครับ อืม
เราต้องการจะเห็นความสัมพันธ์บนฐานประวัติศาสตร์ไทยกับจีน
ครับ
ปัตตานีกับจีนนะนะเหล่านี้คือสิ่งที่เราคิดอยู่
อ่า
นะครับ
ครับนี่นี่นี่คือนโยบายของ ของประชาชาตินะฮะซึ่ง
ครับครับ
ณวันนี้ต้องต้องบอกนะฮะว่ามันมีความพยายามในการที่จะโยงเอาพรรคประชาชาติเข้าไปในขบวนการนี้ด้วยแล้วก็พรรคเป็นธรรมซึ่งถือว่าเป็นสองในแปด ว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะอาจารย์ฮะต้องชี้แจงยังไงฮะ
ครับ ที่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมว่าคนที่มีสามัญสำนึกที่อย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้นะ ไอ้หัวหน้าก็เลขาผมเนี่ย นะครับหัวหน้าก็อยู่ในแวดวงการเมือง สี่สิบสาม ปีแล้วมี
ค่ะ
ครับ
มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรต่างๆเนี่ยนะเลขาผมเนี่ยเป็นผู้ซึ่ง ได้นำเสนอในเรื่องของการพูดคุยในยุครัฐบาลของยิ่งลักษณ์นะฮะ
อืม
เป็นคนแรกๆในการเสนอหนทางการแก้ไขโดยใช้สันติภาพเพราะมองเห็นว่า ต้องสร้างสันติภาพให้เพื่อสร้างสังคมสันติสุขให้ประชาชน
อืม
อยู่ดีกินดีโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความล้มเหลวทางเศรษฐกิจที่เรามีเห็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ ฮะ
ค่ะ
ดังนั้นผมว่าเหล่านี้ สองรายชื่อบิ๊กเนมสองคนนี้นะฮะจะไปเกี่ยวโยงจะไปทำเพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงเราก็มีเจตนาอื่นแหละครับมันเป็นเจตนาเจตนาไม่ไม่คงจะเป็นไม่ใช่เจตนาดีแน่นอนนะครับ
อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องการเมืองไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ก็ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ยิ่งในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ อาจารย์ขอย้อนไปวันที่ เจ็ด มิถุนาที่เข้าร่วมเสวนาเนี่ยค่ะ ก็คือวันที่น้องๆเขาสำรวจความคิดเห็นประชามติ อาจารย์ได้ถูกสำรวจด้วยไหมคะ
ผมไปเขาจบเลยครับเขาไปเขาเขาตอนเฉพาะตามตอนเช้าผมไปตอนตอนตอนบ่ายนะเขาจบแล้ว
อ๋
เขาปิด
อ๋อ
อ
แล้วนะการลงประชามติเขาปิดแล้วเขาออกผลเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าผลเป็นยังไง
ครับ
อืมอืม
นะเพราะที่ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรฮะที่เป็นอย่างนี้ก็ยืนยันได้เพราะว่าคนที่ไปด้วยกันกับผม นะ เขาก็ถามว่าเนี่ยเขาทำอะไรยังไงเขาก็เขาก็คุยกันเขาบอกว่าตอนตอนเช้าก็ปิดแล้วก็มีคนลงประชามติประมาณเก้าสิบคนเขาบอกอย่างนี้ประมาณเก้าสิบคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะนี่ผมทราบจากคนที่ทีมที่ไปด้วยกันนะเขาบอกกันตอนหลังครับ
ฮะ
ค่ะ ทีนี้พอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอาจารย์มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องๆที่เขาทำประชามติไหมคะอาจารย์
ยังยังไม่ได้เจอเลยครับยังไม่ได้เจอกันเลยก็ต้องให้กำลังใจครับให้กำลังใจเด็กๆเหล่านี้ฮะ
อืม
คือลูกหลานเราเหล่านี้นะครับเขาได้คิดในแฉกเช่นเขาผิดก็ก็ต้อง ก็ต้องบอกเขาแต่คนเหล่านี้มันจะโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไปข้างหน้าการทำให้เขาได้ตระหนักรู้ตระหนักดีนะแล้วก็ให้เขาสำนึกในท้องถิ่นแล้วก็พัฒนาในฐานะที่เป็นไอ้ส่วนหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยเราต้องประคับประคองเขาต้องต้องให้กำลังใจเขาครับนะครับผิดก็อาจ
ครับ
อืม
จะผิดได้แต่ว่ามัน มันมันเป็นเยาวชนนะครับ
ครับสุดสุดท้ายฮะอาจารย์ฮะ
นะ ครับ
การกำหนดอนาคตตัวเองเนี่ย ความหมาย ความหมายมันคืออะไรฮะความหมายมันคือการแยกแยกดินแดนเหรอฮะหรือหรือไงฮะอาจารย์ฮะ
มันไม่ใช่เลยครับ <laughs> มันไม่ใช่เลยครับมันไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่นะ
จริงๆมันมันมันอันนี้ right to self determination สิทธิ
ฮะ
ค่ะ
ในการกำหนดชะตากรรมของตัวเอง
ครับไม่ใช่การแยกดินแดนนะฮะอาจารย์นะไม่ใช่นะฮะ
นะครับ มันเป็น มันไม่ใช่มันไม่ใช่ครับ
อ่า
มันไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่ครับ
กำหนดอาจจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอาจจะมีส่วนร่วมในการบริหารซึ่งต้องต้องดูว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะหรือว่ากำหนดอนาคตตัวเองภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่
ใช่ครับใช่ครับ อย่างเช่นอย่างเช่นว่า internal เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าภายในเนี่ยแล้วก็สามารถจะผ่านทางทางทางกระบวนการของการเมืองของเราได้นะครับในนโยบายต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
อืมนี่ก็คือการกำหนดอนาคตตัวเอง
นะครับ ครับใช่ฮะ
ฮะ
เพราะเรารู้นี่เรารู้เนี่ยพรรคเรารู้เนี่ยว่าตรงนี้คืออะไรจุดอ่อนจุดอะไรตรงไหนแล้วก็ใส่เข้าไปในนโยบายเราอันนั้นก็คือ internal นะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นภายนอกเนี่ยก็ต้องมีประเด็นของอะไรต่างๆเหมือนกับไอ้กัมพูชากับอเมริกาเหมือนกับไอ้ติมอร์กับไอ้อินโดนีเซียเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนั้นก็คือมันจากองค์ประกอบข้างนอกนะฮะครับ
อืม ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับโอเคครับยินดีครับยินดีครับครับยินดีครับ
อาจารย์วรวิทย์บารูนะฮะรองหัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับซึ่ง มีข้อกล่าวหาพรรคร่วมรัฐบาล อยู่ด้วยกันสองข้อก็คือหนึ่งแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สองแยกดินแดน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีความพยายามในการที่จะเอาสองเรื่องนี้มาเชื่อมโยงกัน
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของ แปดพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเขาก็มีจุดอ่อนให้โจมตีได้ง่ายๆเหมือนกันนะฮะ